โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Seven Knights ภาค 2 นะครับ ผมก็เพิ่งสร้างมาเลยนะครับ
The ruler of all demons.
โอ้ เท่จังเลย แป๊บนึงนะครับ ผมขออนุญาต เอาเสียงลงมาหน่อย โอเค เฮ้ยเขามีตัวอะไรให้เราเล่นเต็มเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ
I don't regret my decision.
เหมือนจะยังใช้ไม่ได้นะ
I'm going to restore Mom's honor!
เฮ้ย ทำเกมมาสวยอะ ถือว่าภาพสวยเลยนะ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับทุกคน ภาค2ครับ เคยเล่นแต่ภาคแรกนะครับ ภาคแรกนี่แบบ ผมนี่ติดงอมแงมเลยนะ เนื้อเรื่องผมไม่อยากดูนะครับ ผมข้ามเลยแล้วกัน ว้าว อะไรอะ
<laughs> So this is the village?
โอ้เขามีซับให้อ่านด้วยนะ
I wonder where the Destruction Stone is.
ทำไมเดินช้าจัง ไปไหน
<laughs>
ให้เราไปไหน
Pathetic! What are you gonna do if someone comes barging in to steal the Destruction Stone?
อ๋อ นี่ไง ว้าว ภาพสวยนะทุกคน
Len!
Hey! Glad you finally made it back.
Oh, hey everyone.
เหมือนดูหนังเลยนะครับ
How did you know?
โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เดินได้แล้วครับ หลังจากออกเกมเข้าใหม่มานะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาให้เราไปทำอะไรนะ อุ้ย มีม้ามา โอ้ย มีศัตรูมาบุกนะครับ แตะเพื่อโจมตี ให้เราไปฆ่านะครับ ก็ ตัวผมอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่แนวหน้านะครับ เท่มาก ชัว เพื่อ ตัวผมกำลังใช้หอกอยู่นะครับทุกคน เป็นตัวผู้หญิงนะครับ ตัวผ้าคลุม ผ้าสีแดงนะครับ
There are too many of them, Len. Let's take them out by using our skills.
เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ สกิล โอ้ย
What's going on?
ตายเรียบเลย มีคนขอความช่วยเหลือเรา นะครับ
Let me handle it here. Hurry and help the people.
โอ้โห เหมือนดูหนังเลยอ่ะ อุ้ย เอฟเฟกต์เขาก็สวยนะ
I leave it to you, Cade.
ให้เราไปไหนเนี่ย อุ้ย
Search the area.
โอ้ย
It looks like they're searching for something.
skill เราเยอะมากบวกพลังโจมตีด้วย
Is that why they're attacking?
ผมตีโดนบ้างหรือเปล่าเนี่ย อะไรอะมีมาเพิ่มอีกเหรอ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ ให้เราไปไหนอีกอะ อ๋อ มีแบบนี้ด้วยเหรอ มีระบบ auto ด้วยอะทุกคน มันจะสนุกอะไรแบบเนี้ย มีตีอัตโนมัติด้วยนะ สำหรับคนที่แบบไม่อยากเล่นเองเอ้ยไม่อยาก กดเองนะครับ
Don't get in my way.
ก็จะมี อุ้ยมี ultimate
This'll sting a bit!
เอื้อ
We need to hurry.
มีระบบอัตโนมัติด้วยนะครับ เดิน quest อัตโนมัตินะครับ แล้วก็โจมตีอัตโนมัติด้วย
Thank goodness I'm not too late.
เนื้อเรื่องนี้ผมขอไม่ดูแล้วกันนะครับ
Watch out!
อุ้ยบอส เดี๋ยวนะ
How feeble you are!
ไม่โดนผลักออก
This is the power of a monster corrupted by the Destruction Stone.
ผมว่าผมตายแน่เลยว่ะ ใช้ auto เลยได้ไหม เขาทำมาให้เราสู้เขาไม่ได้หรือเปล่า
We're here, Lynn.
อ๋อ นี่ไง มีเพื่อนมาช่วยนะครับ
Let me show you true beast skin potential.
โอ้เราบังคับ 2ตัวเลยนะ
Ugh! The monster ended up absorbing the Destruction Stone. Ultimate attack!
โอ้ ultimate รัว
Golden Drake Barrage!
Damn it!
ๆมังกรจะตายไหมเนี่ย
We're too late.
แต่เลนจะตายแล้วนะ
This'll sting a bit!
โหมีมาเป็นตี้เลยนะครับ ว่าผมจะตายแล้วอะ ผมจะตายแล้วอะ
It's too strong for us.
Let's retreat for now and call the captives up
เดี๋ยวนะผมจะตาย <laughs> ผมทำไงดีอะ
We can't! There's still many who haven't evacuated!
เกมมัน ต้อง เราต้องตายหรือเปล่า
It can't be helped, Lynn. We need to... No, I'm not running away!
ผมจะต้องตายเลยเปล่าอะ ultimate รัวๆนะครับ เชื่อโห โอ้โห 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 ทำไมมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้อะ ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วว่าฉากนี้มันต้องให้ผมตาย อันนี้ใครอะ เหมือนยอนฮีเลยอะ ยอนฮีที่ผมรู้จักก็คือ Seven Knights ภาค 1นะครับ
ถึงเวลาแล้วนะคะ มาหาโมบายกัน
เฮ้ย เขารู้หมด ตอนนี้บอสได้สิ้นชีพไปแล้วนะครับ
No way! Did you just neutralize the power of destruction?
คนนี้ใครอ่ะ
Who are you?
Who are you เนี่ย ใช่ยอนฮีหรือเปล่า ผมอยากดูนะ แต่ว่า ผมว่าผม skip ดีกว่า ผมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเกมมันจะเป็นยังไงครับ มันจะเล่นแบบแนวไหนบ้างเนี่ย
All you remember is your name?
ถ้าผม ดูเนื้อเรื่องทั้งหมดนี่ผมอาจจะแบบว่า
Then how did you neutralize the power of destruction?
น่าจะนานนะทุกคน อาจจะแบบ เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ย
I'll be at the festival.
ผมว่าจะมาดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับ auto ไปเลยแล้วกัน มันก็น่าเล่นอยู่นะ ภาพก็สวย
That was reckless.
But I still managed.
โอเค สอนให้เราใช้ skill ใช่ไหม อันนี้เป็นหน้ารอโหลดนะครับทุกคน cutscene อีกแล้วอะ cutscene เขาเยอะมากเลยนะ
Goodness, Len!
เดี๋ยวใครอะ
Come take a look at what I've got.
Oh, Alice. I'm sorry, but I'm not really in the mood right now.
โหอลิส
Tell you what, I'll give you one as a free gift. Just promise to visit often.
เป็นผมแวะนะครับ
You can visit the shop by tapping the shop icon.
อ๋ออันนี้เขาจะสอน
I've prepared a gift in the summon. Tap on the hero summon button to summon
Curious about your
เหมือน
heroes.
ระบบ
Usually you need to spend Tap the buy button to...
นั่นไงผม ว่าแล้วเป็นกาชานะครับ กาชาสุ่มนะ
This is the cute and modest fighter, Cheng Cheng.
เฉินเฉินเฉิงเฉิ นนะครับ
You can exit the shop by tapping the home button. Visit our shop often from now on.
โอเคอลิส กลับยังไงเนี่ย เนี่ยมาแบบนี้แล้วมันก็ค้างอ่ะ มันค้างหรือเปล่าเนี่ย แตะที่ปุ่ม home เหรอ home ไหนอ่ะ อ๋อ home นี้ ผมแตะไม่ได้อ่ะ กดยากมากเลยนะ เห็นไหม เช็คอินวันแรกของผมนะครับ เป็นการเล่นครั้งแรกเลยนะ จริงๆแล้วเขาให้เราไปมี quest ได้ทำนะครับ auto ไปเลยแล้วกัน
I didn't do anything wrong. I need to keep Phoenix safe.
อยาก รู้จังว่าเด็กคนนั้นเป็นใครนะครับ ที่มาช่วยเราฆ่าบอสอะ ผมสงสัยมากเลย cutscene อีกแล้ว เหมือนงานเลี้ยงฉลองเลยนะครับ
I need to notify the guards and find Fine.
อ้าว ให้ไปทางนู้นนะครับ เราออโต้ได้เลยนะ
Guard Captain!
ให้เราไปไหนอีกแล้ว โอ้ยมีปีศาจบุกนะครับทุกคน โอ้โหทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้ตัวอะไรมันใหญ่ขนาดนี้ โอ้ย นี่มีสัตว์ประหลาดตัวใหม่นะครับ ออโต้ไปเลยแล้วกัน
Help me!
There's people trapped under the wall!
มีคนขอความช่วยเหลือนะครับ
Thank you for saving us!
เหมือนตัวเราจะมีบังคับได้4คนหรือเปล่า
What is that?
มาแล้ว บอสมาแล้ว
Damn it!
I don't think we can deal with it.
ฆ่าบอส เลย
Let's fall back for now.
อันนี้ค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับ
Yes, evacuating people is our priority now.
เขาก็จะมีซับให้อ่านนะครับทุกคน โอ้โห skill ทุกคนทำไมโหดจังอะ เอื้อ โอ้โห
Fine, where is she?
Don't worry too much. She wasn't in the square, so she must have escaped already.
เฉิงเฉินนะ
I hope she's all right.
ตัวที่เราเพิ่งสุ่มมาใช่ไหม โอ้
Run while we hold them off!
Thank you. Over here! If you follow this road, you can get out of the castle.
นี่ บอสหรือเปล่าเนี่ย ไอรีน ฆ่าเลย เอื้อ
Mercenaries, follow me!
โอ้โห
I will fight
ขนาด auto นะเนี่ย
with this spear
สู้ไหวปะเนี่ย
for everyone!
auto ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันไม่เข้าเลย แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดอ่ะ เอาแล้วครับ skill cutscene ผมมาแล้ว
I'll destroy you!
นี่เหมือน skill ไอรีนเลยอะ ไอรีนภาคแรกครับ
I'll stop them.
ใช่ด้วย
You take the people and evacuate.
No! I'm going to fight with you!
โอ้
Len, not here. Your battlefield lies elsewhere. Go,
เนื้อเรื่องมันน่า จะเข้มข้นมากๆเลยนะครับ
my daughter.
ผมว่าคนที่อ่านเนื้อเรื่องน่าจะสนุกนะครับ เราไปแล้วครับ ทีมเราไปแล้ว
I'm so angry.
โอ้
Lynn,
so angry นะ ครับ
do you still not understand the commander? No, I'm angry at myself. If I was stronger, I would have been able to help my mom. Lynn.
เหมือนจะเป็นเดิน quest หลักอยู่นะครับตอนนี้
Mom.
มุมซ้ายของจอนะครับ เฮ้ยอะไรโอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย
Oh no. More are coming.
มันเป็นตัวหรือมันเป็นอะไรยานอะไรสักอย่าง เออ ตายแล้วไปไหนต่อ
Huh? Look, over there.
We need to save as many people as possible.
โอ้
Thank you so much.
มี skill buff ด้วยนะ
Here's my trump card!
โอ้โห โอ้โห โหดาโอ้โห เอฟเฟกต์ดีมากเลยทุกคน มี buff อะไรเต็มตัวผมไปหมดเลยเนี่ย มาแล้ว cutscene มาอีกแล้วโอ้ย
Over here!
โอ้โห ถ้าเกิดอย่างนี้กับ เมืองแบบเมืองคนจริงๆ
Castle Gate has collapsed!
นี่แบบทำยังไงกันเนี่ย
Stop!
ขนาดในเกมยังน่ากลัวขนาดนี้เลยนะครับ
How brave you are. But your skills are terrible by comparison.
เซอินนี่ก็โหดนะทุกคนผมจำได้ จะเป็นนักดาบนะครับ ใช้ดาบสองมือนะโหดมาก แล้วทำไมผมไม่ตายสักทีเนี่ย ต่อสู้กับเซอินนะครับ
I don't care. I won't surrender to you!
เฮ้ยโดนอะไรอะเซอิน
I'm getting bored.
นี่เซอินนะครับ
Time to die now.
คนนี้มาช่วย โอ้ยโหดทั้งคู่ครับสองคนเนี่ยผมบอกเลย เป็นตัวเอกทั้งสองตัวเลยครับ
Shane, you've changed. You couldn't control the power of evil after all.
ไอรีนสู้กับเซอินนะครับตอนนี้มองไม่ออกเลย
No, this is my true self. <laughs>
โอ้เซอิน ให้เรานั่งดูเฉยๆเหรอ นี่คนนี้มาแล้วมันเนี่ยหน้าคล้ายๆยอนฮีเลยนะ
My work here is finished.
ใช่ด้วยใช่ยอนฮีด้วยนะครับ
Everyone, retreat to the portal!
ต้องบอกเลยนะว่ายอนฮีเป็นตัวโปรดของผมเลยนะครับ
Lynn, come on.
ผมอยากได้อะ ผมว่าถ้าเล่นเกมนี้จริงๆผมว่าต้องเสียตังค์สุ่มกาชาแน่นอนเลยนะครับ อะไรเอ่ยโฆษณานะครับแพ็กเกจ ผมรับของก่อนนะ ตอนนี้เหมือนผมจะ ได้เข้าสู่การเล่นปกติแล้วนะครับ ได้รับทองได้รับรูบี้ด้วยนะ ผมได้ของเต็มเลยนะครับ อะไรบ้างมีประกาศนะครับ มีประกาศก็เยอะอยู่ โอเค แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ย กิจกรรม ก็เป็นเช็คอินรายวันนะครับ มีเช็คชื่อ ก็เช็คไปแล้วงานฉลองปีใหม่นะครับ กิจกรรมเขาก็เยอะอยู่นะ น่าเล่นเลยมีรูบี้ข้างบนนะครับมุมขวาบน927เหรียญนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อเป็นรายชื่อเพื่อน ตอบรับไปเลยนี่เพื่อนเรา1คนนะครับ หยินหยาง นี่ชื่อเขาหรือเปล่าเนี่ย ชื่อเขาหรือชื่อตัวละครก็ไม่รู้นะ2% นี่คืออะไร ช่องทางการใช้
Curious about your fate.
เรียกอัศวิน เรียกฟรีได้ด้วยเหรอ ลองดูซิ ตัวที่มีอยู่6ตัวนะครับผมจะใช้ให้หมดไปเลยนะครับ ไม่รู้จักเลยสักคนนะครับ ทีออนไม่น่าจะเกลือนะครับ อะไร อ่ะ
Feel the darkness that will be reborn.
อุ้ย อะไรอ่ะ ตัวดีเหรอ ตัวเอกหรือเปล่า
All darkness is mine.
อุ้ย โหดแล้วเนี่ย คืออะไร แคร์นะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีบ้างอะ เกลือหมดเลยหรือเปล่า ผมไม่รู้จักสักตัวเลยนะครับ อยากสุ่มสัก10ครั้งอะ มีปะ สัตว์เลี้ยงเหรอ น่าจะตังค์ไม่พอนะครับ นี่อะไรอะตั๋วเข้าดันเจียนนะครับ ใส่ได้ปะ ใส่ได้ด้วย เดี๋ยวตั๋วเข้านะครับแล้วก็อันนี้อะไร อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ จอผมค้างหรือเปล่าเนี่ย มันจะกดยากนะทุกคน สมุดภาพ
In the Codex, you tap on Hero.
อ๋อเหมือนจะเป็น
At the top of each screen, if you want to know more.
สะสม ภาพอัศวินนะครับ โอ้ โอเค ทำไมเราใช้ตัวนี้อ่ะ
<sighs> I'm worried about Len.
<coughs> ทำไมเราใช้เคสอ่ะ เราสลับอัศวินได้ไหมอ่ะ อ๋อ นี่ไง ตัวที่เราได้มา โอ้ พลังโจมตีทำไมมันน้อยกันจัง มีแคร์เลเวล5ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะโหดนะทุกคน แล้วมันจัดทีมยังไง มันใช่ตัวเราหรือเปล่าเนี่ย กระเป๋าสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวนะ นี่ไง เปลี่ยน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เปลี่ยนบัญชี รางวัลต่อสู้นะครับ อ๋อ มีลีกด้วยนะ มีลีกด้วยนะทุกคน ผมว่าเกมนี้มันเยอะนะครับ มันมีน่าจะมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าผมจัดทีมไม่ได้นะทุกคน ใช้ auto นะครับ ใช้ระบบ auto นะครับ เดินอัตโนมัตินะ อ๋อ ผมก็ว่าแล้วทำไมผมใช้เลนไม่ได้
Len, it's too dangerous on your own. We're going then. Tap on Set Team.
นี่ไง เขาสอนเราแล้วนะครับ
Here you can check the heroes.
ว่าจัดทีม ยังไง
This is where you can choose the heroes you want to go in. Now finish setting your choosing auto set. Once you are done setting up a team,
สกอต
it's time to choose a formation.
มิดเวล
Tap on the formation tab.
อ๋อ มีรูปแบบด้วย นะ
You can choose the formation that you can also check the effects.
แถวหน้าแถวกลางแถวหลังนะครับ จะบวก เอฟเฟกต์ให้นะครับ เอาไหม แล้วตัวไหนมันแท้งตัวไหนมันอะไรบ้าง เรามีตัวแทงบ้างไหม ไม่ใช่จะอัปเกรด โอเค แล้วไงต่อ
Good. Your team's in the main menu.
auto quest นะครับ
Tap on the
เหมือนเขากำลัง สอนเราอยู่เลยนะ
This is the profile screen for our mercenary team.
ว่าต้องทำอะไรบ้าง นะครับ
From here you can view, you can check the progress of your
โอเค
Hey, Lynn. You back to your senses yet?
แล้วไงต่อ
Shut your mouth.
auto quest อ่ะ
Just keep going on your way.
โอ้ทำไมตัวผมมันมีออร่าสีม่วงๆด้วยอ่ะ มันจะโหดมากไหมอ่ะ อุ้ย
Whoa, there are so many of them!
อุ้ย เสียงน่า กลัว
Cade, you want to bet who can kill more?
โอ้โห เอฟเฟกต์
Focus, Luki. Our mistake can put everyone in danger.
Look who's talking.
เหมือนตัวนี้จะโหดหรือเปล่า โอ้ โห ผมชอบเอฟเฟกต์มันนะทุกคน มันเป็นแบบมีพิษล้อมรอบเราอะ เห็นปะ เหมือนมีออร่าอะไรบางอย่างนะครับ
There are too many of them.
We must be near their lair.
เข้ามาให้เรา
We need to talk to the guard captain after we take care of them.
ทำอะไรเนี่ย เหมือนเกมก็จะแบบเดิน quest ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน แล้วก็คอยอัพทีมเราให้มันเก่งมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ
Take a look at that armor. It looks pretty decent.
เมื่อกี้ผมเห็นมีเห็ดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะ
Let me show you how to use the equipment you earned.
เมื่อไหร่ผมจะจบโหมดฝึกซ้อมสักทีเนี่ย
First, select inventory here. In the inventory, to help you understand, this is my body armor.
โอเค
Tapping on an item will now try on the equipment.
ใส่ ก็ใส่ ผมใส่อัตโนมัติได้ไหม แล้วไงต่อ อ๋อ ก็ให้เดิน quest ไปเรื่อยๆนะครับ On นี่คืออะไร อ๋อ ultimate ใช้ดิ ใช้ ultimate นี่ เป็นปุ่มที่เอาไว้ให้อัศวินทุกคนใช้ ultimate อัตโนมัตินะครับ
Hey, hey, Captain. What a prick!
Lukey, stop grumbling and get ready to scout the area.
ไปลาดตระเวนนะ ครับไปนอกค่ายพักนะครับ ใครอีกแล้วเนี่ย
Len, please help.
เมลิซ่า
The people who went out to get food yesterday haven't returned.
มาขอความช่วยเหลือนะ โหมดฝึก
Let me teach you how to recruit mercenaries. Then, tap on Hero.
อัศวิน
You can recruit heroes here if you have enough soul stones.
อันนี้คืออะไร
The recruit button.
อ๋อหินเรียกวิญญาณ ออโต้ไปเลยนะ
On this screen, you can assign, tap on Change Team. You can change your team.
คุณดำเนินการอะไร quest เนื้อเรื่องแล้วอะไรเมื่อกี้ อ่านไม่ทันนะครับ อะไรอ่ะ ทำไมกล้องซูมมาตรงเนี้ย พลังต่อสู้ แนะนำ เหมือนเราจะกลับมาในเมืองแล้วนะครับ หรือเปล่า
The voice said, you can do many things at the monolith from now on.
โอ้
If you return,
ออโต้นะ ครับ
you will arrive here, and you will be able to take advantage of various functions.
นี่มันเกมแห่งการออโต้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหกระโดดได้ด้วย อ๋อกระโดดมา
The guards aren't even doing anything.
ฆ่านกนะครับ ตัวอะไรเนี่ยฮาปี้เหรอ
So why should we?
What are you trying to say?
It's every man for himself. We should just go find Rudy like the commander told us to.
โอ้ ทำไมนกมันเยอะจังอะ
Lukey, looking for Rudy isn't what's important right now.
อ๋อ เป็นตัวฮาปี้นะครับ quest จะอยู่ ด้านซ้ายนะกำจัดฮาปี้
It's protecting these people.
<laughs> มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ อะไรเอ่ย quest ทั่วไป ตัวเราทีมเรามีคนฮิวด้วยเหรอ โอ้โห เฮ้ย ulti หรือเปล่าเนี่ย ulti หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ยังโหดเลยนะ
There's someone over there!
น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วมั้งที่ผมมีเนี่ย ตัวอื่นไม่เห็นมีออร่าแบบตัวนี้บ้างเลย โอ้ย มี monster มันเยอะจัง
I won't let you get away with this!
อ๋อนี่ไงมุมขวามันจะมีพลังต่อสู้ที่แนะนำนะครับ 5,600 ส่วนพลังต่อสู้ของทีมเราจะเป็น 7,900 นะครับ ก็น่าจะไหวอยู่นะ บุกไปเรื่อยๆนะครับ บุกตีมอนไปเรื่อยๆนะ โอ้โห มองกันแทบไม่ทันเลยนะครับ มีตัวเลขอะไรบ้างเนี่ย อันตีอีกแล้ว โอ้โห มอนเยอะด้วย โอ้ย
My goodness. I couldn't save them. Again, I couldn't.
เลนเรา มีเรื่องให้ดราม่าเยอะเลยนะครับ
I'm so sorry.
นี่ เลน
We were too late.
If you tap on Return in the main menu,
กลับ
you can return. You can use the Dimension Stone by
โอเคโหกลับทั้งตี้เลยนะครับ มีกิล มีการสมัครกิลด้วยนะ โอเค เหมือนเราจะกลับมาที่เมืองแล้วหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าเนื้อเรื่องมันน่าจะเยอะอยู่นะ เฮ้ยแต่เหลืออันเดียวเองก็เสร็จแล้วมั้ง อ๋อ มันมีบทที่หนึ่ง มันจะเป็นบทที่หนึ่ง บทที่สองอะไรแบบนี้ใช่ไหม โอ้ มันน่าจะเดินตาม quest ไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็การเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะสนุกอยู่นะ นี่ โอ้ซูมได้ขนาดนี้เลยนะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผม